Yeah. Yes, that will be, yeah, that is where he gets his mail, yes.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YainooAK นะคะ วันนี้ยายหนูมาบ้านพี่เอ็มนะ ก็ตื่นแต่เช้าว่าจะไปกับพี่มด เพราะว่าพี่มดมีนัดหมอตาเนาะ พอดีสามีบอกว่าเราได้คนช่างที่จะมาซ่อมพื้นบ้านพี่เอ็มแล้วนะเขาเรียกทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 เหรียญนะ เยอะมากนะ แต่มันไหนๆมันก็ไหนๆแล้วเนาะมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำนะ แล้วก็เรื่องที่จะไปฟ้องร้องอะไรเขาเนี่ยปรึกษาทนายแล้วทนายบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะแพ้หรือชนะเท่ากันนะไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์อะไรมาก เพราะว่าเจ้าของบ้านเก่าเขาบอกเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ก็มาดูกันว่าความผุของมันเนี่ยเยอะขนาดไหน นี่ค่ะเพื่อนๆ มันผุเยอะมากนะพี่เอ็มเขาถอดออกมาเอง เขาถอดเขาแกะพื้นออกมาเอง แล้วเราก็เจอว่ามันผุมันหยดนะน้ำมันหยดอันนี้มันก็เป็นความชื้นเนาะความชื้นที่มันไหลมาที่มันติดมาแล้วทีนี้ความผุของมันเนี่ยมันอยู่ที่ผนังเป็นส่วนใหญ่นะมันอยู่ที่ผนังมันอยู่ที่คานนะตัวเฟรมของบ้านเนี่ยคือสิ่งที่มันแย่มากนะแล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะเลยเข้าไปใต้นี้ด้วยนะใต้ไอ cabinet เราเนี่ย ก็เลยให้ช่างมาดู ช่างคนแรกมาดูนี่ส่ายหัวเลยบอกว่าเกินความสามารถที่เขาจะทำเพราะเขาเป็นเด็กนะอายุประมาณ 20นะก็สามีก็เลยไปเอาเงินคืน เพราะเงินที่วางมัดจำในการที่ว่าช่างจะออกมาดูงาน เราจะต้องเสียเงินก่อนนะแล้วก็ถ้าเขาตีราคาว่าจะซ่อมเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็หักส่วนนั้นไป แต่ถ้าเราไม่ทำก็จะเสียเงินนั้นฟรีๆไปนะเป็นค่าเสียเวลาของช่าง ทีนี้ช่างมาถึงช่างปฏิเสธในการทำไม่ใช่เรานะสามีบอกว่าฉันบอกแล้วว่ามันใหญ่มากนะ มันผุเยอะมากแล้ว you ก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ใช่ความผิดของฉัน เพราะฉะนั้นฉันต้องการเอาเงินฉันคืนนะเขาก็เหมือนแต่นั่นแต่นี่ but นั่น but นี่นะสามีบอกว่าไม่ต้อง no but นะ refund my money เขาก็refund เอามาให้นะ ทีนี้ก็ติดต่อ กับช่างอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มาตีราคาให้ว่าจะซ่อมเฉพาะน้ำนะ เฉพาะที่น้ำหยดเฉพาะรอยผุอันนี้นะส่วนการที่จะปูพื้นใหม่เนี่ยก็จะต้องจ้างอีกช่างหนึ่งนะซึ่งใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 เหรียญก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เรื่องการซ่อมรอยผุตรงนี้นะอยู่ที่ประมาณ10,000เหรียญนั่นคือบทเรียนราคาแพงสำหรับคนซื้อบ้านมือสองนะแล้วก็ไม่ได้ตรวจให้ดีนะไม่ได้เช็คให้ดีก่อนที่จะซื้อ ก็เดี๋ยวหนูจะทำคลิปนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะเนี่ยสิ่งที่เรากังวลก็คือมันจะผุเข้ามาใต้เครื่องล้างจานหรือเปล่าและเครื่องล้างจานก็เสียงดังนะใช้ได้แต่เสียงดังมาก จึงเราก็คงต้องเปลี่ยนแต่ PM บอกว่าเขาไม่ใช้เครื่องล้างจานเขาจะเอาไว้คว่ำจาน ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้าในอนาคตเขาอยากจะซื้อมันก็ไม่แพง เครื่องหนึ่งก็ประมาณแค่500เหรียญเท่านั้นนะแต่สิ่งที่ยายหนูกังวลก็คือมันผุมาใต้ล่างนี่ไหมนะเดี๋ยวต้องให้รอให้ช่างดูเนาะอาจจะต้องมุดขึ้นไปดูที่ใต้ถุนบ้าน
Yep. Yes, that'll be, yeah, that is where he gets his mail, yeah. That's what my idea was.
Or else it gets complicated here. You have to keep putting in
Yeah.
Okay, I'm going to put this tarp down here.
pieces.
Okay.
And we need to go.
He was using this as his, because it had been cut here as his guide to squaring it up.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, because I can just use the skill saw, set it at 3/4 inch and just run it.
Yeah, exactly what I was thinking, but I was thinking that was before my son pulled out all this.
Yeah.
That.
I was just going to cut across here and replace the plywood
Mm-hmm.
down here. But as we got more opened up, I'm like,
Farther, yeah.
Oh no.
Just
this is getting a little too carried away.
so now you guys know about the problem about
Is it okay if she videotapes?
Yes, yeah.
the issue about the what the happening or whatever you call. So we just hope you guys can help us. Don't give us the shit, okay?
Great, but
70 years old man. Yes. Yes.
Yeah. But I was telling him I was in the hospital for 20 days with double pneumonia.
you did.
ก็ม
Yeah, see, this is the one you want to use.
ี
Yeah.
You know, your carbon dioxide goes out and
อุปกรณ์มีเครื่อง ไม้เครื่องมือมา เต็มรถเลยนะก็ถือว่าเป็น
fresh air coming in.
professional นะมีผ้าคลุมผ้าปู พื้น
No, not come pie.
สารพัดนะ ก็คือprofessional แน่นอน
Oh, yeah.
ไม่ใช่ไก่กานะ
Everything.
ก็ I hope that you do good job for us.
Oh, that.